ที่ทำด้วยมือนะคะ คือว่าเราอยากทำรองเท้าที่ดีให้ลูกค้าใส่ทน แล้วก็ใส่สบายนุ่ม เราก็ทำทำนะแล้วก็ขายดีมากนะคะ เราจะมีงานนอกเข้ามา ก็เริ่มมองเห็นอนาคตของของลูกของครอบครัวค่ะ ว่าเออต้องไปได้ดีแน่
ขั้นตอนแรกก็มีแบบมี pattern มาวาดใส่ผ้าใส่หนังแล้วแต่ลูกค้าเขาจะชอบสีไหนพอวาดเสร็จแล้วก็ตัดออกมาแล้วก็ไปเย็บ เย็บเสร็จแล้วก็เอามาประกอบใส่พื้นไอ้ส่วนพื้นนี่ก็ต้องไปปั๊มใส่หลายชั้นเนี่ยพื้นนี่พื้นกลางแล้วก็ซับ มันมีเหล็กข้างในด้วยนะให้มันอยู่ทรงอ่ะเราก็มาปูท้องใต้ติดยี่ห้ออะไรพวกนี้ปูพื้นเสร็จแล้วก็เสร็จแล้วครับหนังวัวทนมากครับเวลาพื้นสึกก็มามาเปลี่ยนพื้นได้
ก่อนหน้านี้ก็ทำแม่บ้าน แล้วก็สนใจรองเท้า ก็เลยขึ้นไปฝึกกับช่าง พอเจ้านายเขาเห็นเขาสนใจว่าไอ้นี่มันใช้ได้ ตอนนี้พอทำเก่งแล้วก็ให้เป็นช่างไปเลย
ส่วนป้าก็เป็นช่างปอกหนังเขาเป็นหนังหน้าใช่ไหมเขาก็ต้องมาปอกเพื่อมาพับ
พอเราเก่งแล้วเรามีเรามีลูกค้าแล้วเราก็ออกมาทำเอง ลูกเราจะได้มีอนาคต จะไม่ต้องลำบากเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันหนึ่งก็ทำงานทำงานไปมีความรู้สึกว่าปวดท้องปวดท้องก็ทนไปว่าปวดท้องทั่วไปแล้วก็เอ๊ะมันชักผิดปกติตัวผอมลงเลยไปหาหมอ ก็ตรวจเจอเป็นมะเร็ง เจอก้อนเนื้อประมาณแปดเซน
รับไม่ได้ค่ะ รับไม่ได้จริงๆค่ะ คืออยู่โรงพยาบาลเนี่ยแอร์เขาหนาวนี่เหือเหือแตกทั้งตัว นั่งไม่ได้ เดินไม่ได้ ขามันไม่มีแรงจะเดิน เศร้าไม่มีอะไรจะเปรียบเรื่องเศร้าเลยค่ะ เราต้องเราต้องอยู่คนเดียวเลยเหรอ เราคิดต่อไปไกลมากขนาดนั้นเลยนะคะ เราต้องอยู่คนเดียวอยู่กับลูกเลยเหรอ แล้วเราจะอยู่ยังไงอ่ะ
พอมาทำแล้วตอนนั้นน่ะคือที่บ้านน่ะจะเน้นเรื่องของการผลิตผลิตส่งออกอะค่ะ ก็คือจะมีจะมีเหมือนบริษัทอะเขามาจ้างเราทำแบบนี้นะห้าหมื่นคู่ เราก็จะทำหน้าตาแบบเนี้ยห้าหมื่นคู่ ส่งให้ทันลงเรือ พอเราเข้ามาทำจริงๆอะเราจะรู้ว่าเฮ้ยเราได้กำไรน้อยมากเลยนะป๊า ปรากฏว่ากำไรมันได้แบบห้าบาทสิบบาท จากการทำงานที่เหนื่อยขนาดนี้เออนั่นก็เลยก็เลยมาค่อยๆสลาตะคิดเนาะว่าเฮ้ยจุดเนี้ยมันกำไรน้อยมากเลย แล้วมันใช้คนเยอะมากเลย และการใช้คนเยอะก็มีปัญหาเยอะมาก ดังนั้นก็เลยเหมือนกับค่อยๆคิดเรื่อง branding ขึ้นมา ก็เลยเป็นรองเท้า Zaab Shoes ที่มีความหลากหลายในเรื่องของแบบและสี แล้วก็ลูกค้าก็สามารถที่จะเลือกตามความต้องการได้ ตอนแรกก็รู้แค่ว่ามะเร็งรังไข่ พอเสร็จแล้วคุณหมอ แล้วเราก็เข้าขบวนการการรักษาเนาะ แล้วก็ตรวจออกมาปุ๊บ ปรากฏว่าหญิงเป็นสองมะเร็งพร้อมกันน่ะ เป็นแบบรังไข่แล้วก็เป็นโพรงมดลูกด้วย
เหมือนฟ้าผ่าเลยค่ะ คือน้ำตามันไหลลงมาทันทีเลยเราก็เลยเข้าไปข้างในไม่อยากให้ลูกเห็น เศร้ามากค่ะ กลางคืนก็ไหว้พระก่อนนอนให้ลูกหาย อย่าอย่าได้อย่าได้เป็นอะไรอย่างเงี้ย ขอให้ครอบครัวเราผ่านไปด้วยดีเถอะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอให้คุ้มครองอะไรอย่างเงี้ย
ความคิดในตอนนั้นนะหญิงหญิงไม่ได้ หญิงไม่ได้คิดว่าหญิงจะตายเนาะหญิงไม่ได้กลัวข้างหน้าดีกว่าหญิงไม่ได้รู้ว่าอนาคตมันจะแค่ไหนแต่ว่าก็เปลี่ยนความคิดเลยว่าเคย plan ชีวิตเป็นปีตอนนี้ก็ plan ชีวิตเป็นเดือนพอเป็นมะเร็งก็ plan ชีวิตเป็นสัปดาห์เออว่าสัปดาห์หน้าจะต้องทำอะไรบ้างแล้วก็ลบเรื่องที่ที่ไม่จำเป็นออกไปอันไหนสำคัญก็ทำก่อนอันไหนไม่สำคัญก็ทำหลังไม่ได้ไปวางแผนกับใครมากมายอะค่ะงานอยู่ตรงหน้าก็ทำถ้าช่วงที่หญิงต้องรักษาไม่มีลูกค้าก็ก็ไม่ทำเออก็จะเป็นมองแค่แคบลงแล้วก็ปัจจุบันมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นพอมันเป็นน่ะหญิงก็จะบอกกับกับทุกคนในบ้านว่าเฮ้ยเราเราช่วยเหลือกันเราพึ่งพากันเนาะในในหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ที่สุดอะไรเงี้ยแล้วเราไม่ต้องไปแบบขายให้มันเวอร์วังเอาที่วันเนี้ยเรามีความสุขแล้วก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็สามัคคีกันเงี้ยค่ะในในครอบครัวก็จะใช้หลักเนี่ยค่ะในการ ทำให้มันผ่านไป